ถูกมาพร้อมแล้วนะครับ มาออกแล้ว ขณะนี้รุ่งเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำ บุญของเราเป็นตัวที่สอง ที่โค้งป้ายเก้าขวัญใจมหาชนเป็นตัวนำ บุญของเราเป็นตัวที่สอง ยอดยาใจที่สาม ที่ป้ายแปด ขวัญใจมหาชนเป็นตัวนำอยู่บุญของเราเป็นตัวที่สองยอดยาใจที่สาม โอมาบุกตาที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ ขวัญใจมหาชนเป็นตัวนำบุญของเราเป็นตัวที่สอง ยอดยาใจที่สามลิเซนดากอนที่สี่ ที่ไฟอกจะออกทางส่ง ขวัญใจมหาชนยังเป็นตัวนำติดตามด้วยยอดยาใจ โอมามุกตาและฮัมมิงเวย์ ขณะนี้ ฮัมมิงเวย์เป็นตัวนำและติดตามด้วยยอดยาใจและ ลิเซนดากอน